มาที่ความเห็นของท่านผู้บริหารของ ซี พี เอฟ จำกัดมหาชนนะครับที่ตอนนี้เขาออกมายืนยันนะบอกว่าไข้หวัดนกที่เกิดปัญหาทางฝั่งของประเทศจีนนะครับตอนนี้ไม่กระทบกับในแง่ของการดำเนินงานของธุรกิจที่ประเทศจีนครับ ทางด้านของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับหรือว่า ซี พี เอฟ ก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าสถานการณ์ไข้หวัดนกในเมืองเชาหยางของจีนไม่กระทบกับธุรกิจของบริษัทนะครับและก็มั่นใจว่ายอดขายทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเติบโตได้ตามเป้าและเชื่อนะครับว่ารัฐบาลจีนมีประสบการณ์ในการบริหารจัดการโรคระบาดได้โดยเร็วนะครับนอกจากนี้ไข้หวัดนกก็มีการระบาดในประเทศจีนเนี่ยมานานกว่า สิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็เกิดขึ้นเป็นครั้งเป็นคราวก็ทำให้รัฐบาลจีนนั้นมีประสบการณ์และอนุญาตให้ใช้วัคซีนได้นะครับตลอดจนยังมีการจัดการเรื่องของการป้องกันโรคและการกำจัดซากสัตว์ตามมาตรฐานสากลเพราะฉะนั้นก็จะช่วยให้การควบคุมโรคนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองซึ่งทางด้านของท่านประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐครับประธานคณะผู้บริหาร ซี พี เอฟ นั้นบอกว่าเนื้อไก่จากประเทศไทยก็ยังมีโอกาสส่งออกไปยังประเทศจีนได้อีกเยอะเลยนะครับถามว่าเพราะอะไรครับเพราะความต้องการยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเอาเฉพาะตัวเลขปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับไทยนั้นส่งออกเนื้อไก่ไปยังจีน เจ็ดหมื่น ตันด้วยกันและคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นกลายเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันในปีนี้อันนี้เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะครับ เนื่องจากว่าทางฝั่งของจีนก็จะอนุมัติโรงงานของไทยเพิ่มขึ้นอีกจากสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ฉะนั้นก็จะทำให้ทางฝั่งของจีนนั้นมุ่งเน้นเรื่องการปรับปรุงภาคการผลิตอาหารเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยทางอาหารของประชาชนนะครับนอกจากธุรกิจไก่จะไม่ได้รับผลกระทบแล้วธุรกิจสุกรก็จะรับผลดีจากระดับราคาตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของเวียดนามกัมพูชาสปป.ลาวแล้วก็ไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนช่วยสนับสนุนให้ยอดขายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของ ซี พี เอฟ น่าจะสามารถเติบโตได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้อยู่ที่ หกแสนล้านบาทด้วยกันนะครับ